เดี๋ยวลูกวาระการประชุมปีนี้มีการเลือกตำแหน่งผู้จัดการประจำสำนักงานใหญ่ด้วยนะลูก
ครับคุณแม่
แล้วหนูจะได้มีโอกาส present งานต่อหน้าท่านประธานเลยนะลูก อย่าทำให้แม่ผิดหวังล่ะ
ไม่ต้องห่วงครับคุณแม่ เพราะไอ้พวกที่มาประชุมร่วมกับเราหน้าตามันบื้อๆทั้งนั้นเลยครับคุณแม่
แล้วหนูจำได้ไหมลูกว่าแม่เคยสอนอะไรไว้
จำได้สิครับคุณแม่ ถ้าอยากสูงเราก็ต้องกดให้พวกมันต่ำ
อุ้ยดีมากเดี๋ยวลูกแม่ <laughs> ไปลูกรีบมาแล้ว นี่เร็วๆหน่อยฉันรีบ
ไปด้วยครับ
โอ๊ยอะไรกันเนี่ยคนยิ่งรีบๆอยู่
ขอโทษนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
คุณลุงคะแล้วค่ะมากดลิฟต์รอ
แต่เดียว
ครับคุณแม่
ถอยไป
ออมยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่เราได้มาเจอกัน
ค่ะท่านประธาน
ได้ยินแต่เสียงพอได้มาเจอตัวจริงท่านประธานยังวัยรุ่นอยู่เลยนะคะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
ท่านประธานคะเริ่มประชุมเลยไหมคะลูกเดี่ยวของดิฉันจะได้ present สภาวะการเป็นผู้นำขององค์กร
เอะยังขาดไปท่านหนึ่งหรือเปล่าคะ
อ๋อแต่ลุงบ้านนอกไม่ได้สำคัญอะไรหรอกค่ะไม่ต้องรอก็ได้
ขอโทษนะครับ
เอาละค่ะ ถ้าพร้อมแล้ว present ได้เลยค่ะ
ครับท่านประธาน
อ้าวตบมือสิตบมือ
ผมเข้าประเด็นเลยแล้วกัน ถ้าผมเป็นผู้นำคนที่เดินตามผมมันต้องไม่ไร้ความสามารถ ในฐานะที่พวกคุณที่มานั่งเสนอหน้าอยู่ตรงนี้จะต้องมาเดินตามเป็นลูกน้องผม ผมขอวัดภูมิพวกคุณหน่อยแล้วกัน เริ่มจากคุณ องค์กรถ้าจะพัฒนามันต้องขึ้นอยู่กับอะไร
อยู่ที่นโยบายของบริษัทครับ ถ้านโยบายเราเข้มแข็งบริษัทเราก็จะพัฒนาครับ
ฮะ อยู่ที่นโยบาย จบอะไรมาเนี่ย
สถาบัน LKT ครับ
โธ่ว่าแล้วบื้อเป็นกระบือเลย ไม่ต้องมาเดินตามฉัน พวกเธอสองคน มาดูสิว่าจะเหมาะเป็นลูกน้องฉันไหม
อยู่ที่ทุกคนในองค์กรที่จะต้องร่วมมือร่วมใจกันค่ะ
องค์กรจะพัฒนาต้องมีกระบวนการทำงานที่เป็นระเบียบค่ะ
โถ่เอ้ย จบที่ไหนกันมาเนี่ยอย่าบอกนะว่าสถาบัน LKT ลุง แก่ๆแบบนี้ไม่ถามดีกว่าเพราะผมไม่เอาลุงมาร่วมงานอยู่แล้ว <laughs> เอาล่ะฉันเฉลยให้ก็ได้ องค์กรถ้ามันจะพัฒนาได้ มันต้องมีผู้นำอย่างฉัน เพราะต่อให้มีผู้จัดการสาขาอย่างพวกคุณทั้งข้อ องค์กรก็ไม่ไปไหนหรอก ถ้าขาดผู้นำอย่างฉัน <laughs> ขอบคุณครับท่านประธาน
โอ้ยดีมากลูก ท่านประธานคะว่าที่ผู้จัดการสาขาใหญ่ present ผ่านไหมคะ
คุณพ่อคะ คุณพ่อว่าผ่านไหมคะ
คุณพ่อ
เพราะว่าเขาป่วยนะลูก ทั้งแม่ทั้งลูกเลย
คุณแม่
ตะเดียว
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะคุณพ่อ
ท่านประธานคะ
ไม่มีผู้นำคนไหนหรอกนะคะ ที่เขาดูถูกด้อยค่าสถาบันการศึกษา หรือแม้กระทั่งเหยียดหยามคนในองค์กรเดียวกัน คนดีๆเขาไม่ทำกันหรอกค่ะ เชิญออกไปได้แล้วค่ะ พวกเราจะประชุมหาผู้จัดการกันต่อ
ท่านประธานคะ
เชิญค่ะ
คุณแม่
ไปรักษาให้หายก่อนนะคะ แล้วค่อยกลับมาใช้ชีวิตในสังคม
ไปตะเดียว
จำเอาไว้นะคะ คนที่จะมาเป็นผู้นำองค์กร สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
ครับท่านประธาน
ท่านประธาน
แม่ขอโทษพวกหนูด้วยนะลูกที่ชวนกินข้าวกระทันหันแบบนี้อ๋อไม่มีอะไรหรอกแม่แค่คิดถึงลูกๆเฉยๆแล้วก็มีเรื่องอยากคุยตอนอยู่กันพร้อมหน้านิดหน่อยด้วยจ้าจ้าเจอกันนะลูกแม่อยู่ที่ร้านอาหารแล้วจ้าจ้าสวัสดีจ้า
คุณแม่นัดไปเจอแบบนี้ ท่านจะต้องให้ทรัพย์สินและมรดกกับลูกแน่ๆ เอ๊ะ แล้วไอ้พี่ปีเตอร์ มันจะไปหาคุณแม่ด้วยหรือเปล่านะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ฉันจะปล่อยให้มันกับเมียมันมาแย่งสมบัติไม่ได้ พวกมันจะไม่มีทางได้หน้าจากคุณแม่เด็ดขาด ตำแหน่งลูกชายคนโปรดต้องเป็นของฉันคนเดียว
นี่คุณ
เอาบีม
คุณบ่นอะไรของคุณอยู่คนเดียวคะ
ไม่มีอะไรหรอกบีม แล้วนี่คุณจะออกไปไหนเหรอ แต่งตัวซะสวยเลยเมียผม
บีมจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนๆค่ะ
เอาไว้วันหลังได้ไหมบีม วันนี้คุณไปหาคุณแม่กับผมก่อน
อะไรอ่ะบีมไม่ไปหรอก ถ้าคุณจะไปคุณก็ไปคนเดียวสิบีมขี้เกียจ แล้วอีกอย่างถึงบีมไปก็ไม่มีประโยชน์อะไร เพราะฉะนั้นบีมขอตัวนะคะ
แต่ยายพี่ลูกหมู เมียพี่ชายผมมันก็ไปด้วยนะบีม บีมจะไม่ไปจริงๆเหรอครับ คิดดีๆนะครับ โอกาสแบบนี้ไม่ได้มีบ่อยๆ
โอเค บีมไปก็ได้ แต่ไม่ใช่เพราะคิดถึงแม่คุณนะ บีมแค่อยากไปอวดยายพี่ลูกหมู ว่าบีมเป็นลูกสะใภ้ที่ดีกว่ามัน
ดีครับ
มาแล้วค่ะคุณ
มาคุณเดี๋ยวคุณแม่รอนาน
ค่ะค่ะเสร็จแล้วค่ะ ขอโทษนะคะ ลูกหมูจัดของฝากคุณแม่นานไปหน่อย
ไม่เป็นไรครับ แต่เอาจริงๆ ไม่ต้องมีอะไรไปฝากท่านก็ได้ คุณแม่ผมถ้าท่านอยากได้อะไร ท่านก็ซื้อเองหมด ท่านมีเงิน
ลูกหมูรู้ค่ะ ว่าคุณแม่คุณมีเงิน แต่นี่ก็เป็นแค่ของน้ำใจเล็กๆน้อยๆถึงราคามันจะไม่แพง แต่ลูกหมูก็ตั้งใจเอาไปให้ท่านนะคะ
ผมขอโทษนะครับ ผมพูดไม่ทันคิด ไม่โกรธผมนะคุณ
ไม่ค่ะ ไปกันเถอะ คุณแม่คุณรออยู่
ไปกัน
ไป
โอ้ยคิดถึงจังเลยลู
ผมก็คิดถึงคุณแม่ครับ
ก
ผมก็เหมือนกันครับ
สวัสดีค่ะคุณแม่ บีมก็คิดถึงคุณแม่สุดหัวใจค่ะ
จ้าหนูบีมสวยวันสวยคืนเลยนะลูก
ขอบคุณค่ะคุณแม่ แต่ไม่ใช่สวยอย่างเดียวนะคะ รวยด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
หวัดดีจ้าลูกหมูหน้าตาสดใสขึ้นเยอะเลยนะ
ขอบคุณค่ะคุณแม่ อ๋อคุณแม่คะ นี่ไข่ไก่จากฟาร์มแล้วก็ผักปลอดสารพิษที่พวกเราสองคนปลูกกันเองค่ะ
ลูกหมูทำคนเดียวนะครับคุณแม่ เขาพูดแก้เขิน
นี่คุณ
เอ้าคุณก็ผมพูดความจริง
ขอโทษนะพี่ปีเตอร์ แต่สิ่งที่เมียพี่ทำมันน่าอวดตรงไหนเนี่ย
แหมคุณเขาก็คงภูมิใจเลยค่ะ เพราะมันเป็นความสำเร็จของพวกบ้านนอก
เอาล่ะเอาล่ะ ไปนั่งกันเถอะลูกแม่จะได้ให้เขาเสิร์ฟอาหารเลย
ครับคุณแม่ ได้ดี
ค่ะ
ไปลูกปีเตอร์ไปนั่ง
ครับคุณแม่
ข้าวผัดครับคุณ
ขอบคุณค่ะ
ปีเตอร์ ลองกินนี่สิ
อืม
คุณคะ สลัดโลค่ะ
ขอบคุณครับ
คุณแม่คะ ทานผักหน่อยนะคะ ร่างกายจะได้แข็งแรง
ขอบใจจ้ะหนูบีม
ไม่เป็นไรค่ะคุณแม่
เป็นไงครับคุณแม่สะใภ้เล็กของคุณแม่น่ารักไหมล่ะครับ
น่ารักสิลูก ดูสิผิวพรรณเอ่ยหน้าตาเอ่ยดูดีไปหมด มิหนำซ้ำยังมีกิริยามารยาทที่ดีงามอีกแม่ละปลื้มจริงๆ
ขอบคุณครับคุณแม่ที่ชมเมียผม
คุณแม่คะ จะให้บีมไม่ดูดีมีออร่าไม่ได้หรอกค่ะ เพราะของทุกอย่างที่บีมใช้มันราคาแพงหมด เสื้อผ้า100,000 อ c เซสซอรี่อื่นๆอีก50,000กว่า และนี่ค่ะ บีมภูมิใจนำเสนอ กระเป๋าแบรนด์เนมสุดที่รักของบีม ใบนี้ราคา700,000ค่ะ
โห700,000เลยเหรอลูก เลอค่าจริงๆ
กระเป๋าสวยมากเลยนะครับ แต่มันราคาแพงมากเลยนะครับน้องบีม
ไม่แพงหรอกค่ะพี่ปีเตอร์ ก็แค่เศษเงิน
จริงครับพี่ปีเตอร์ บีมเขารวย ทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ มีของแบรนด์เนมใช้ มีรถหรูขับไปไหนมาไหน รายได้วันวันหนึ่งเป็นแสน นี่ครับ ดูอย่างทองที่คอผม รวมๆกันแล้วหนักเกือบ20 บาท นี่ก็เงินบีมครับ
อ๋อ
ดีจังเลยเนาะคุณ
ก็ต้องดีอยู่แล้วสิคะพี่ลูกหมู ว่าแต่ตอนนี้พี่สองคนทำอะไรกันอยู่เหรอคะ มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันบ้าง ทำไมสภาพพวกพี่สองคนถึงซอมซ่อ มอซอ เหมือนไปคลุกมูลควายมายังไงอย่างนั้น
เฮ้ย อายุไม่ได้การันตีความสำเร็จจริงๆเลย
บีม พี่สองคนก็ทำนาทำสวนทำไร่ไปเรื่อยนั่นแหละ แต่อาชีพหลักของพี่ก็คือทำฟาร์มไก่ไข่ แล้วธุรกิจก็กำลังไปได้ดีด้วยนะ
จริงเหรอลูกหมู
จริงค่ะ ถ้าคุณแม่ว่างก็ไปชมฟาร์มของพวกเราได้
หืมเก่งจริงๆเลย
ไม่เห็นจะเก่งตรงไหนเลยครับคุณแม่ เมียผมเก่งกว่าตั้งเยอะ นี่พี่ปีเตอร์ ผมไม่รู้ว่าพี่ซื่อหรือพี่โง่กันแน่นะ ที่ผู้หญิงรวยๆมีเป็นร้อย พี่ไม่ยอมเลือก แต่พี่ไปคว้าเอาผู้หญิงบ้านๆแบบพี่ลูกหมูมาทำเมีย ชีวิตพี่คงจะเจริญหรอ
เดี๋ยวทำไมพูดแบบนี้กับลูกหมู
ฉันไม่เป็นไรคุณ
คุณคะ ไม่ต้องหวังว่าชีวิตพวกพี่เขาจะเจริญหรอกค่ะ บีมว่าหวังสูงไป เอาเป็นว่าขอแค่เขาอยู่ด้วยกัน แล้วชีวิตไม่ล่มจมก็พอค่ะ
<laughs> จริงครับบีม
เดี๋ยวบีม มันจะมากไปแล้วนะ
นั่นสิ ทำไมต้องดูถูกพวกเราด้วย เราเป็นครอบครัวเดียวกันนะ
ไม่ใช่ครับ อย่ามาเหมารวม ครอบครัวผมมีแค่คุณแม่แล้วก็เมียผม แต่ถ้าพี่ปีเตอร์เลิกกับพี่ ผมก็อาจจะสงสาร นับเป็นญาติเพิ่มอีกคนก็ได้
เดี๋ยว พี่บอกให้หยุดพูดจาแบบนี้กับเมียพี่ไง
ผมไม่หยุด พี่จะทำไม รับความจริงไม่ได้เหรอ
นี่แก
ทำไม
หยุดหยุดเถอะลูก
แม่ขอร้องเป็นพี่น้องกันอย่าทะเลาะกันเลย
คุณแม่คะ หนูไม่เข้าใจ ว่าทำไมคุณแม่ต้องให้สองคนนี้มาพร้อมพวกเราด้วยคะ น่าจะให้มาคนละวัน เพราะพวกเขาคนละระดับกับพวกหนู
เออที่แม่นัดพวกหนูมาพร้อมกันวันนี้ คือแม่มีเรื่องอยากจะขอให้พวกหนูช่วย
ช่วยเรื่องอะไรเหรอคะคุณแม่
บ้านของแม่กำลังจะโดนยึด ทรัพย์สินเงินทองทั้งหมดก็จะถูกยึดเหมือนกัน แม่จะต้องชดใช้เงินเขาทั้งหมด10 ล้าน ถ้าแม่ไม่ใช้ แม่ก็จะถูกฟ้องกลายเป็นบุคคลล้มละลาย พวกหนูช่วยแม่หน่อยนะ
นี่ที่คุณแม่เรียกพวกเรามา ไม่ใช่จะให้ทรัพย์สินหรือมรดกเหรอครับ
ไม่หรอกลูก แม่ไม่มีอะไรเหลือเลย เหลือก็แต่ลูกๆ เดี๋ยวช่วยแม่หน่อยนะลูก
จะให้ผมช่วยยังไงล่ะครับ
หนูก็เอาทองที่คอของหนูไปขาย แล้วเอาเงินมาให้แม่ไปใช้หนี้เขาไงลูก
ไม่ได้ค่ะนี่คุณบีมไม่อนุญาตนะ
แต่แม่ผมเดือดร้อนนะคุณ
เป็นเรื่องของแม่คุณสิเราไม่ได้เดือดร้อนสักหน่อย ถึงเราจะรวยเงินเหลือแต่เราก็ต้องใช้เงิน บีมไม่ยอมให้คุณไปช่วยคุณแม่คุณแน่
หนูบีม
ขอโทษนะคะคุณแม่ ที่หนูอาจจะดูใจดำไปหน่อย แต่คุณแม่ก็ใช้ชีวิตมาจนอายุปูนนี้แล้วมีปัญหาก็ต้องหาทางแก้ไขเอาเองสิคะ
หนูบีมทำไมหนูถึงพูดแบบนี้ล่ะ
นั่นสิบีมนี่แม่พี่นะให้เกียรติกันหน่อยอย่าทำตัวไม่มีมารยาทเดี๋ยวแกสอนเมียแกด้วยนะ
ไม่ต้องมาสอนบีมหรอกค่ะบีมแค่เป็นคนตรงๆพูดจาตรงๆถ้ารับได้ก็รับแต่ถ้ารับไม่ได้ ก็ต้องรับค่ะคุณแม่
พอเถอะบีม ถ้าเธอจะไม่ช่วยคุณแม่ก็ไม่ต้องมาพูดจาต่ำๆแบบนี้ คุณแม่คะ คุณแม่เอาเงินหนูไปก่อนก็ได้ค่ะ พอดีพวกหนูจะเอาเงินไปฝากธนาคารพอดี
ให้เงิน สร้างภาพว่างั้น ไหนๆจะให้เงินคุณแม่กี่บาท
ผมว่านะคนบ้านนอกแบบนี้ในกระเป๋าน่าจะมีอยู่แค่20 30ละมั้ง <laughs>
นี่ค่ะคุณแม่ เงินสด1 ล้านบาท เดี๋ยวที่เหลือพวกเราจะไปเบิกเพิ่มให้นะคะ
คุณแม่ไม่ต้องเครียดนะครับ พวกเราสองคนไม่มีทางปล่อยให้คุณแม่ต้องลำบากคนเดียวแน่นอน
นี่พี่สองคนเอาเงินเยอะขนาดนี้มาจากไหน ดูจากสภาพภายนอก พวกพี่ไม่น่าจะมีขนาดนี้นะ
เดี๋ยว คนเราดูกันที่ภายนอกอย่างเดียวไม่ได้หรอกนะ พวกเธออย่าเที่ยวไปดูถูกใครเขาอีกเลย
นี่เงินครับคุณแม่ เอาไปใช้หนี้เขานะครับ
ขอบคุณนะปีเตอร์ ขอบคุณนะลูกหมู แต่เอาเงินของพวกหนูคืนไปเถอะ
อ้าว ทำไมเหรอคะคุณแม่
ที่เมื่อกี้แม่พูดไปทั้งหมด แม่โกหก แม่ไม่ได้ล้มละลาย บ้านก็ไม่ได้โดนยึด แถมทรัพย์สินทั้งหมดก็ยังอยู่ครบถ้วนด้วย
อะไรนะครับคุณแม่ คุณแม่ทำแบบนี้ทำไมครับ
นั่นน่ะสิคะทำเพื่ออะไร
ก็เพื่อให้รู้ไง ว่าฉันควรทำพินัยกรรม ยกทุกอย่างให้ใคร แกมันหลงเมียจะลืมแม่ ฟังแต่คำสั่งของเมียที่นิสัยแย่ เชื่อแม่เถอะ ถ้าแกยังไม่ตั้งสติ ชีวิตแกดับวูบแน่นอน ปีเตอร์ ลูกหมู แม่กลับก่อนนะ ไว้ไปเจอกันที่บ้านจ้ะ
ค่ะคุณแม่
ครับ
คุณแม่ครับ เดี๋ยวก่อนสิครับ คุณแม่กลับมาก่อนครับ
คุณแม่บีมขอโทษค่ะ
ยกมรดกให้ผมเถอะครับผมผิดไปแล้ว เป็นเพราะคุณเลยบีมผมเลยไม่ได้มรดกเนี่ย
อ้าวอย่ามาโทษฉันนะไอ้สามีแห่งซอย
พูดนั่นแหละ
นี่โทษ
คุณแม่ครับกลับมาก่อนผมจะได้เมียใหม่
นี่อุ้ยรู้ตัวแล้วว่าพูดอะไรออกมา
อุ้ยผมเจ็บนะคุณ
เจ็บสินี่จะที่จับ
นกหงส์หยกเกาะกิ่งไม้ใหญ่กระโดดว่องไวไล่กินแมลงนกตัวผู้กระโดดมาแย่งตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ตัวเมียก็แกล้งสะบัดหางใส่ นกหงส์หยกโบกโบยเล่น